คุณเคยได้ยินเสียงที่ดังมาจากที่ที่ไม่มีคนอยู่หรือไม่ ถ้าเสียงนั้นดังขึ้นในความมืดของฌาปนสถานเก่า แอละมันเรียกชื่อของคุณอย่างช้าและชัด คุณจะกล้าเดินเข้าไปอีกหนึ่งก้าวหรือไม่ คืนนี้คุณจะได้ยินเสียงที่ไม่มีวันลืม และเสียงนั้นอาจกำลังรอคุณอยู่ตอนนี้ ลมเย็นจัดพัดผ่านมาตามทางแคบ กลิ่นควันและกลิ่นไม้ไม่ลอยเข้ามาแตะปลายจมูก ผิวหนังของอามินขนลุกทันที เขาหันมองรอบด้าน ความมืดเหมือนกำลังหายใจอยู่รอบตัวเขา เสียงบางอย่างดังมาจากด้านในของอาคารหินเก่า เสียงเหมือนบางคนกำลังกระซิบเบาๆ แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย อามินย่ำเท้าเข้าไปทีละก้าว หัวใจเต้นแรงจนเขาได้ยินเสียงของมันชัดเจน พื้นดินใต้เท้าเย็นและแข็ง เหมือนมันดูดความอบอุ่นออกจากร่างของเขาทีละน้อย ทุกก้าวที่เดินทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลึกลงในความว่างเปล่า เงาดำบนผนังไหวเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัดเข้ามาในอาคาร เสียงก้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม เหมือนเสียงร้องบางอย่างที่ถูกกลืนอยู่ในกำแพง อามินหยุดทันที กล้ามเนื้อทั่วร่างแข็งตึง เขากลืนน้ำลายยากขึ้นทุกที เขาเอื้อมมือไปแตะผนัง พื้นผิวหินเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง และทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนนิ้วของเขาสัมผัสกับบางอย่างที่กำลังสั่น เหมือนผนังมีชีพจร เหมือนมันกำลังเต้น เสียงหนึ่งกระซิบขึ้นมาใกล้หูของเขา เสียงที่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ อามินหันขวับ ด้านหลังไม่มีใคร แม้แต่เงาของเขาเองก็เบลอไปในความมืด แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นด้านซ้ายหนึ่งก้าวอีกหนึ่งก้าวช้า หนัก แต่มั่นคงราวกับเจ้าของเสียงกำลังจงใจให้เขาได้ยิน อามินก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นเร็วเกินควบคุม ลมหายใจสั้นและหนัก เขามองไปยังทางเดินที่มืดสนิทด้านซ้าย รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังยืนนิ่งอยู่ในเงามืดนั้น กลิ่นควันแรงขึ้น แรงจนแสบจมูก แรงจนรู้สึกเหมือนควันลอยผ่านผิวหนังเข้าไปในร่าง อามินยกมือปิดจมูก แต่กลิ่นนั้นยังคงแทรกเข้ามาเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของอากาศ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังพร้อมกันหลายเสียง เสียงชาย เสียงหญิง เสียงเด็ก ผสมกันจนฟังไม่ได้ความ แต่ทุกเสียงเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ อามินเริ่มสั่น เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเพียงรู้ว่าภายในอาคารนี้ ไม่มีใครควรอยู่ที่นี่ในยามค่ำคืน จู่ๆไฟบนผนังกระพริบวาบหนึ่ง แสงสว่างเพียงเสี้ยววินาทีนั้นทำให้อามินเห็นบางสิ่งชัดเจน ร่างเงาทรงคนกำลังยืนแนบผนัง ร่างนั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงผิวสีดำสนิทที่ดูดซับแสงทั้งหมด อามินขยับถอย เท้าของเขาไปสะดุดกับบางอย่าง เสียงไม้แตกหักดังสะท้อนในห้อง เสียงกระซิบหยุดทันที เงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัดเจน แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นอีกครั้ง แต่คราวนี้หนักกว่าเดิม เสียงร้องไห้ดังขึ้นจากพื้นด้านล่าง เหมือนมีคนหลายคนถูกขังอยู่ใต้แผ่นดิน อามินตัวสั่น มือเย็นจนชา เขารู้สึกถึงบางอย่างไหลผ่านข้อเท้า เย็น ช้า เหมือนมีมือมนุษย์เลื่อนผ่าน เขาก้มลงมอง และนั่นคือช่วงที่เขาเห็นมัน บางสิ่งกำลังโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินช้าๆ เป็นเงาดำทึบขยับเหมือนของเหลว แอละมันกำลังเคลื่อนเข้าหาเขาอย่างชัดเจน ต่อจากประโยคเดิมแบบลื่นไหล ไม่เริ่มใหม่ ดอกจันดอกจัน เงาดำนั้นเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น อามินถอยหลังจนหลังของเขาชนกับเสาหินเย็นจัด ความเย็นนั้นแล่นขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ทำให้ร่างกายของเขาแข็งค้างราวกับโดนตรึงเอาไว้ สายตาของเขาจับจ้องไปที่เงา มันไม่มีรูปทรงที่แน่นอน บางครั้งเหมือนร่างคน บางครั้งเหมือนควัน และบางครั้งเหมือนก้อนเนื้อที่กำลังบิดตัวช้าๆ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร มันกำลังเคลื่อนตรงมาหาเขาอย่างช้าและมั่นคง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงนั้นชัดเจนขึ้น ทุ้มต่ำจนเหมือนเสียงลมหายใจที่ขาดห่วง เหมือนใครหลายคนกำลังกระซิบอยู่ข้างหู ใกล้มาก ใกล้จนเขารู้สึกได้ถึงความอุ่นของลมที่พ่นออกมา อามินยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ ดังชัด ดังราวกับเสียงนั้นกำเนิดขึ้นจากด้านในหัวของเขาเอง ผนังด้านขวาสั่นไหวเบาๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังกระแทกจากด้านใน เสียงกระแทกดังหนักขึ้นทีละจังหวะ อามินมองด้วยสายตาตื่นตระหนก ฝุ่นร่วงลงมาจากผนัง รอยแตกเล็กๆ เริ่มปรากฏขึ้น กลิ่นควันกลายเป็นกลิ่นไม่รุนแรง แล้วตามมาด้วยกลิ่นเนื้อไหม้ กลิ่นที่ทั้งคาวและขมจนแสบลำคอ อามินสำลัก น้ำตาไหลออกมาเพราะกลิ่นนั้นรุนแรงอย่างทนไม่ได้ เสียงร้องดังขึ้นทันทีจากรอยแตกในผนัง เสียงเหมือนผู้คนจำนวนมากกำลังกรีดร้องพร้อมกัน เสียงนั้นยาวและก้อง เหมือนมันก้องมาจากอีกมิติหนึ่งที่สัมผัสได้ผ่านรอยแยกนี้ อามินตะโกนออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาพยายามผลักตัวเองออกจากเสาหิน แต่เท้าของเขาขยับไม่ได้ เหมือนบางอย่างกำลังจับข้อเท้าของเขาไว้แน่น เขาก้มลงมองอีกครั้ง เงาดำที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นเริ่มมีรูปร่างชัดเจนขึ้น เหมือนแขนของคนที่ยืดยาวผิดปกติ นิ้วเรียวทั้งห้าไม่มีเล็บ แต่ปลายนิ้วคมเหมือนกระดูกที่แหลมออกมา แขนเหล่านั้นเลื้อยเข้ามาพันข้อเท้าของเขา แน่นขึ้นทีละน้อย เหมือนงูที่กำลังรัดเหยื่อให้หมดแรง อามินดึงขา แต่ยิ่งดึงมันยิ่งแน่นขึ้น เสียงบิดของกระดูกดังเบาๆจากขาของเขา ความเจ็บแล่นวาบขึ้นจนเขาแทบจะล้มลง เขามองไปทางรอยแตกในผนังอีกครั้ง แสงสีส้มแดงเริ่มส่องลอดออกมา เหมือนเปลวไฟจากเตาเผาศพ แสงนั้นสะท้อนบนเงาดำรอบตัวเขา ทำให้ทุกเงาดูเหมือนกำลังขยับ เหมือนกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ แม้บางเงาจะไม่มีเจ้าของก็ตาม เสียงลมหายใจหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังเขา ชัดเจน ช้า และหนัก อามินกลืนน้ำลาย เขาช้าๆหันหน้าไปด้านหลัง สันหลังของเขาเกร็งจนปวด เขาหายใจติดขัด เขารู้ดีว่าไม่ควรหัน แต่บางอย่างในตัวเขาบังคับให้เขามอง และเมื่อเขาหันไป เขาเห็นร่างเงาสูงใหญ่ยืนอยู่ห่างจากใบหน้าเขาเพียงแค่ครึ่งช่วงแขน ร่างนั้นสูงเกินกว่าคนธรรมดา ผิวทั้งร่างเป็นสีดำด้าน ไม่มีใบหน้า ไม่มีตา ไม่มีปาก แต่กลับรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องเขา อามินรู้สึกเหมือนเวลาในห้องนี้หยุดนิ่ง เงารอบด้านหยุดขยับ แต่ร่างสูงนั้นยื่นมือมาช้าๆ มือที่ยาวเกินปกติ นิ้วแต่ละนิ้วแหลมเหมือนถูกเหลาอย่างตั้งใจ มันยื่นมาตรงลำคอของเขา อามินพยายามร้อง แต่เสียงไม่ออก ริมฝีปากสั่น ลมหายใจติดอยู่ที่อก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวที่สุดในชีวิต ปลายนิ้วแหลมนั้นแตะที่ลำคอเขา เบามาก แต่ความรู้สึกเหมือนมีหินหนักหลายก้อนทับลงบนหน้าอก อุณหภูมิรอบตัวลดลงทันที ความหนาวเหมือนทะลุเข้ากระดูก ความมืดเหมือนกำลังพยายามไหลผ่านรูขุมขนเข้าไปในร่างของเขา เสียงกระซิบทั้งหมดหยุดในเสี้ยววินาที แล้วกลายเป็นเสียงหนึ่งเดียว เสียงทุ้มต่ำ แหบ และช้า ดังขึ้นตรงหูของเขา เสียงนั้นพูดเพียงประโยคเดียว แต่ทำให้อามินรู้สึกว่าหัวใจตัวเองหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ประโยคนั้นทำให้ขาของเขาอ่อนจนเขาจะล้มลง ประโยคนั้นกัดกินสติของเขาทีละคำ ประโยคนั้นเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง เสียงที่เต็มไปด้วยโทสะ ความเจ็บปวด และการเรียกคืนบางสิ่งที่หายไปนาน เสียงนั้นกล่าวว่า เจ้ามาที่นี่ช้าเกินไปแล้ว ร่างเงาสูงนั้นเริ่มขยับเข้าใกล้ ปลายนิ้วแตะลำคอเขาแน่นขึ้น และพื้นทั้งหมดเริ่มสั่น เหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังกระดื้อลึกอยู่ใต้พื้นดิน แล้วเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นด้านขวา ช้า หนัก และลากยาว เหมือนคนที่ฝ่าไฟมา เหมือนคนที่ผิวถูกเผาจนไหม้ เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนกลิ่นไม่ใหม่ๆกระแทกจมูกของอามินอย่างแรง เขาหันไปช้าๆ และเห็นเงาใหม่ปรากฏขึ้น เงาที่ทุกรอยบนผิวกำลังลุกไหม้ในความมืด เงาที่ดีดตัวขึ้นจากรอยแตกในผนังเหมือนถูกดันออกมาโดยเปลวไฟ และเงานั้นกำลังเดินมาหาเขาโดยตรง ต่อจากประโยคเดิมแบบลื่นไหล ไม่เริ่มใหม่ ดอกจันดอกจัน เงาดำนั้นเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น อามินถอยหลังจนหลังของเขาชนกับเสาหินเย็นจัด ความเย็นนั้นแล่นขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ทำให้ร่างกายของเขาแข็งค้างราวกับโดนตรึงเอาไว้ สายตาของเขาจับจ้องไปที่เงา มันไม่มีรูปทรงที่แน่นอน บางครั้งเหมือนร่างคน บางครั้งเหมือนควัน และบางครั้งเหมือนก้อนเนื้อที่กำลังบิดตัวช้าๆ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร มันกำลังเคลื่อนตรงมาหาเขาอย่างช้าและมั่นคง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงนั้นชัดเจนขึ้น ทุ้มต่ำจนเหมือนเสียงลมหายใจที่ขาดห้วง เหมือนใครหลายคนกำลังกระซิบอยู่ข้างหู ใกล้มาก ใกล้จนเขารู้สึกได้ถึงความอุ่นของลมที่พ่นออกมา อามินยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ ดังชัด ดังราวกับเสียงนั้นกำเนิดขึ้นจากด้านในหัวของเขาเอง ผนังด้านขวาสั่นไหวเบาๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังกระแทกจากด้านใน เสียงกระแทกดังหนักขึ้นทีละจังหวะ อามินมองด้วยสายตาตื่นตระหนก ฝุ่นร่วงลงมาจากผนัง รอยแตกเล็กๆ เริ่มปรากฏขึ้น กลิ่นควันกลายเป็นกลิ่นไม่รุนแรง แล้วตามมาด้วยกลิ่นเนื้อไหม้ กลิ่นที่ทั้งคาวและขมจนแสบลำคอ อามินสำลัก น้ำตาไหลออกมาเพราะกลิ่นนั้นรุนแรงอย่างทนไม่ได้ เสียงร้องดังขึ้นทันทีจากรอยแตกในผนัง เสียงเหมือนผู้คนจำนวนมากกำลังกรีดร้องพร้อมกัน เสียงนั้นยาวและก้อง เหมือนมันก้องมาจากอีกมิติหนึ่งที่สัมผัสได้ผ่านรอยแยกนี้ อามินตะโกนออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาพยายามผลักตัวเองออกจากเสาหิน แต่เท้าของเขาขยับไม่ได้ เหมือนบางอย่างกำลังจับข้อเท้าของเขาไว้แน่น เขาก้มลงมองอีกครั้ง เงาดำที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นเริ่มมีรูปร่างชัดเจนขึ้น เหมือนแขนของคนที่ยืดยาวผิดปกติ นิ้วเรียวทั้งห้าไม่มีเล็บ แต่ปลายนิ้วคมเหมือนกระดูกที่แหลมออกมา แขนเหล่านั้นเลื้อยเข้ามาพันข้อเท้าของเขา แน่นขึ้นทีละน้อย เหมือนงูที่กำลังรัดเหยื่อให้หมดแรง อามินดึงขา แต่ยิ่งดึงมันยิ่งแน่นขึ้น เสียงบิดของกระดูกดังเบาๆจากขาของเขา ความเจ็บแล่นวาบขึ้นจนเขาแทบจะล้มลง เขามองไปทางรอยแตกในผนังอีกครั้ง แสงสีส้มแดงเริ่มส่องลอดออกมา เหมือนเปลวไฟจากเตาเผาศพ แสงนั้นสะท้อนบนเงาดำรอบตัวเขา ทำให้ทุกเงาดูเหมือนกำลังขยับ เหมือนกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ แม้บางเงาจะไม่มีเจ้าของก็ตาม เสียงลมหายใจหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังเขา ชัดเจน ช้า และหนัก อามินกลืนน้ำลาย เขาช้าๆหันหน้าไปด้านหลัง สันหลังของเขาเกร็งจนปวด เขาหายใจติดขัด เขารู้ดีว่าไม่ควรหัน แต่บางอย่างในตัวเขาบังคับให้เขามอง และเมื่อเขาหันไป เขาเห็นร่างเงาสูงใหญ่ยืนอยู่ห่างจากใบหน้าเขาเพียงแค่ครึ่งช่วงแขน ร่างนั้นสูงเกินกว่าคนธรรมดา ผิวทั้งร่างเป็นสีดำด้าน ไม่มีใบหน้า ไม่มีตา ไม่มีปาก แต่กลับรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องเขา อามินรู้สึกเหมือนเวลาในห้องนี้หยุดนิ่ง เงารอบด้านหยุดขยับ แต่ร่างสูงนั้นยื่นมือมาช้าๆ มือที่ยาวเกินปกติ นิ้วแต่ละนิ้วแหลมเหมือนถูกเหลาอย่างตั้งใจ มันยื่นมาตรงลำคอของเขา อามินพยายามร้อง แต่เสียงไม่ออก ริมฝีปากสั่น ลมหายใจติดอยู่ที่อก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวที่สุดในชีวิต ปลายนิ้วแหลมนั้นแตะที่ลำคอเขา เบามาก แต่ความรู้สึกเหมือนมีหินหนักหลายก้อนทับลงบนหน้าอก อุณหภูมิรอบตัวลดลงทันที ความหนาวเหมือนทะลุเข้ากระดูก ความมืดเหมือนกำลังพยายามไหลผ่านรูขุมขนเข้าไปในร่างของเขา เสียงกระซิบทั้งหมดหยุดในเสี้ยววินาที แล้วกลายเป็นเสียงหนึ่งเดียว เสียงทุ้มต่ำ แหบ และช้า ดังขึ้นตรงหูของเขา เสียงนั้นพูดเพียงประโยคเดียว แต่ทำให้อามินรู้สึกว่าหัวใจตัวเองหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ประโยคนั้นทำให้ขาของเขาอ่อนจนเขาจะล้มลง ประโยคนั้นกัดกินสติของเขาทีละคำ ประโยคนั้นเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง เสียงที่เต็มไปด้วยโทสะ ความเจ็บปวด และการเรียกคืนบางสิ่งที่หายไปนาน เสียงนั้นกล่าวว่า เจ้ามาที่นี่ช้าเกินไปแล้ว ร่างเงาสูงนั้นเริ่มขยับเข้าใกล้ ปลายนิ้วแตะลำคอเขาแน่นขึ้น และพื้นทั้งหมดเริ่มสั่น เหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังกระดื้อลึกอยู่ใต้พื้นดิน แล้วเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นด้านขวา ช้า หนัก และลากยาว เหมือนคนที่ฝ่าไฟมา เหมือนคนที่ผิวถูกเผาจนไหม้ เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนกลิ่นไม่ใหม่ๆกระแทกจมูกของอามินอย่างแรง เขาหันไปช้าๆ และเห็นเงาใหม่ปรากฏขึ้น เงาที่ทุกรอยบนผิวกำลังลุกไหม้ในความมืด เงาที่ดีดตัวขึ้นจากรอยแตกในผนังเหมือนถูกดันออกมาโดยเปลวไฟ และเงานั้นกำลังเดินมาหาเขาโดยตรง